จ้า
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
คุณแม่อย่างน้อจ้า
จ้าแม่ติ๋มจ้า
แม่ติ๋ม
แม่ติ๋ม
จ้า แต่ก่อนขายลาบขายส้มตำอยู่หม่องหัน เพิ่นจะเข้าฟันบอกเลย
อยู่ใส่ครับแม่
บ้านโนนสูง
บ้าน
ตำบลนางลำอำเภอประทาย
อ
โอ้แม่ติ๋ม
ืม ครับ
คนไปเอาน้ำเต็มทักที
เพิ่นนี่เพิ่นใดคะแม่
อยู่ตำบลโนนสูงอำเภอ
จ้า
เพิ่นนี่ผู้ใดจ้ะ
ประทาย จังหวัดนครราชสีมา
เพิ่นซื้อพ่อใหญ่ขุนดำ
พญคุณดำ
ขุนดำลงเดช
เป็น
ดำรงเดช
ปู่คุณดำบ่ค่ะ
จ้าจ้า
คุณดำรงเดช
เพิ่นอยู่ต้นมะขาม
ที่ต้นบักขามไง
ต้นมะขามใหญ่จ้า
ครับ
ความความเป็นมามันเป็นจังไดแม่เว้าให้ฟังแหน่
ออกมาอยู่หันเพิ่นเข้าฝันบอก
ปู่ขุนดำ อืมเพิ่นเข้าฝัน
จ้าเพิ่นเข้าฝันบอกถ้าถ้าบ่เข้าฝันบอกเฮากับไปลิ้นเหล้าให้กินกงหนึ่งเอายาเอาหมากเอายาให้สูบถ้าแปลงต้นไม้เขียนเลขให้ลูกให้หลานเด้อพ่อใหญ่คุณดำสิกินเหล้าสูบยาแล้วเราเขียนให้แดงเมืองเกิงเลย
อืม
เขียนปันทะเบียนรถปันผู้เขียนเลยเขียนเลขนี่เราเขียนงามปันผู้เขียน
ค่ะ ค่ะ
เราเราเว้าคำใดคำนั้นสิบ่มีกลับเลขมีมีกลับอยู่สามหนึ่งเทียเดียว นอกจากนั้นให้เลขบ่เคยมีกลับ
ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะเลยบ่เคยมีกลับ
โดนไปจ้ะแม่
จ้ะ
โดนไปค่ะ
ตั้งแต่แม่ออกมาขายลาบอยู่หันแต่ปีพศสามห้า
ก็ได้โชคมาตลอด
ได้โชคมาตลอดเลย อยู่ในบ้านแตะกอนบ่เคยถือเลขนะ
ค่ะ
จ้ะตอนตอนฝันงวดแรกเนาะออกมาอยู่หันแล้วบอกว่าเลขก็อยู่กับองค์ใหญ่นะพุ่นนะบัดเลขออกแล้วตะกี้เขาบ่เคยเล่นเลขเนาะ
ค่ะ
พอแต่เลขออกแล้วไปเบิ่งเบอร์โทรเขาอยู่องค์ใหญ่นะหกเก้านะ
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยบ่บ่เคยซื้อเลขเด้แต่ก่อนถือสิบยี่สิบบาทก็บ่เคยบ่เคยซื้อบัดนี้ค่อยถือเทียละสี่สิบยี่สิบขึ้นมากอะเป็นร้อยเป็นพันขึ้นมา
ค่ะ สูงสุดเท่าไหร่คะแม่
สูงสุดหกแสนกว่า
หกแสนกว่า
ถึงหกแสนโอ้
จ้าปีปีสี่ห้า
ค่ะ
ครับ
ปีสี่ห้าถือสองหกสี่หกแสนกว่า
ตรงตรง
ตรงตรง
สามตัวตรง
สามตัวตรง เพิ่นให้สองหกสี่ก็ได้มาแต่ยโสนเอ็ดหนึ่งหกสี่บัดนี้ได้จุดธูปบอกว่าพ่อใหญ่ขุนดำที่ขาดให้ได้ที่หนึ่งหมู่เบิ่งกันนะสนอก
ค่ะ
ลิ้นเหล้าให้กินจุดยาให้สูบกินเหล้าสูบยาแล้วเขียนเลขให้ลูกให้หลานเบิ่งกันถ้าแปลงกับต้นไม้ตะกี้มีต้นหัวซะขึ้นเมืองเกิ้งเลยสองหกสี่
อย่างจริงคือ
ได้สามโตเลยบัดทีนี้หมู่เขาถือแต่สองเขาถือสาม
ค่ะ
หกแสนกว่า
แสดงว่า
ตะกี้บาทละห้าร้อยเนาะ
ปู่เพิ่นให้โชค
ก่อนนั้นเพิ่นก็ให้เด้สิก่อนก่อนที่สิถือหลายก็ได้มาหลายเทื่อเด้ได้มาตลอดจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ร้านนี้ยังก็แม่ว่าเจ้าเจ้าถือหลาย
นะ
ร้านนี้ยังก็เขาเจ้าถือหลาย
อยู่ไอ้นั่นอยู่นิคมคำสร้อยศูนย์สองสองอ่ะ
อ๋อ
แสดงว่าสามตัวนี้ก็ได้หลายงวด
ศูนย์สองสองนี่เขาได้คนละล้านกว่าล้านกว่าเด้
ป้า
เฒ่าแก่นี่เขามาได้น้ำเฮาตลอดเลยก็พวกกุดชุ่ม
ค่ะ
จ้ะลูกค้าเขาสิมาทั่วทีบเลย
เพิ่นก็สิมาถามแม่จั่งซี้บ่ค่ะ
เขาสิมากินเหล้ากินลาบกินข้าวกินน้ำน้ำเฮาแล้วเขาลงกรุงเทพแล้วเขาก็ผ่านลูกค้าผ่านไปผ่านมานี่แวะแต้มทั้งแวะกินข้าวอุดหนุนเฮาทั้งแวะเอาเหล็ก
อ๋อกินข้าวน้ำถามโศก
รวยน้ำกันเหมือด <laughs> จ้า
ถามโศกน้ำ
จ้าจ้า
กินลาบได้ลาบ
ได้ จ้าบัดนี้ส่งส่งลูกเรียนขึ้นเงินถึกเลข
ค่ะ
ต่อปริญญาตรีคือเงินถึกเลข
ครับ
อืม
บ่บ่แม่นแกล้งเว้าเด้จ้ะบ่แม่นคุยเด้อีหลีเลยจ้ะ
อืม
เงินขายของก็มีเงินหาได้ก็ขายของได้หยังได้ก็มีแต่ว่า
อืม
ส่งลูกต่อปริญญาตรีคือเงินถึกเลข
เพราะว่ามันเป็นเงินก้อน
ฮอดเหลือจ้ะ
ค่ะ
ฮอดเหลือได้ซื้อหน้าซื้อรถ
โอ
อืม
จ้ะ
้ก็ย้อนถูก
รถรถคันนี้เก้าสามนี่ที่ออกดูดู
อืม
ตั้งหนึ่งเก้าเนี่ยแหละหนึ่งเก้าสองห้านี่ก็ถูกอยู่
ครับ
บ้านเลขที่ก็หนึ่งห้าถืออยู่แทบทุกมือเลย
ค่ะ
จ้ะ
โอ
บ้านเมื่อ้ก่อนก็ถือ
แสดงว่าแม่ก็ได้โชคมาตลอด กับปู่คุณดำ
จ้า กับกับบ่แม่นรวยเด้อบ่แม่นคุยบ่แม่นคุยว่ารวยเด้จ้าจ้า
แต่ว่าบารมีเพิ่นให้โชคมาตลอด
แต่ว่ามันก็ได้จ้ามันก็ได้แต่ว่าพ่อใหญ่คุณดำนี่คือว่าลืมบ่ได้ก็หลวงปู่ยิ้มหน้าโพ
ค่ะ
สองสองหม่องนี่คือว่าสุดยอดเลย จ้าสุดยอด
นะสวัสดีเพิ่นให้
พ่อใหญ่คุณดำมา
ที่ได้ที่ได้หนักๆนี่เท่าไหร่ครับแม่
หกแสนกว่า
หกแสน
หกแสนมาครับ
จ้าหกแสนกว่าคิดว่าพ่อรถปิกอัพเงินสดตัวกันหนึ่ง
ถือเนาะได้ซื้อรถเงินสดเลยเนาะ
จ้าแต่ที่นี่แสนสองแสนเจ็ดแปดหมื่นสี่ห้าหมื่นนี่
อืม
ธรรมดาธรรมดา
บ่หูเท่าใดจ้าจ้า
ถือตลอด
สองสามแสนแสนละแสนกว่านี่ ถือเรื่อยกับบ่บ่บ่
ครับ
บ่บ่บ่นับจ้ะแต่ว่าที่สูงสุด
แสดงว่า มามื้อนี้เพิ่นให้ตัวนี้มาเอาแม่ถือ
เฉพาะปีนั้นได้ล้านกว่า
โอ้
ค่ะ
ครับตั้ง
อืม
ตั้ง
ได้เป็นล้านเลยปีหนึ่งปีเท่าไร
ครับ
ปี
ตัวเลขของแม่
ปีห้าปี
ปีสี่ห้าปีสี่ห้า
มักบ่ครับงวดนี้ครับ
อืม
ได้ล้านกว่า
งวดนี้มักแม่มักตัวใดเลข
คุณน่ะ
อันนี้ก็คือมั่นใจเลยนี่ถ้าเพิ่นให้
มั่นใจตัวใดครับแม่
อืม
แม่นหมดนี่เลย
ตัวใดเนี่ยแม่บอกแห
แม่นเบิด
บอก
นะครับ
ครับบอกว่าแม่ครับแม่
จ้ะ สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
จ้ะ
แม่มั่นใจของปู่คุณดำเนาะ
จ้ะ
เพิ่นเคยรวยย้อน
ก็ ก็ก็บ่ว่าดอกองค์ใดก็องค์ใดก็ดีเบิดองค์ใดก็ดีทุกองค์ทุกองค์จ้ะจ้ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าพ่อใหญ่คุณดำให้เลขบ่เคยมีกลับ
บ่มีกลับเลย
อ๋อ
เว้าคำใดคำนั้น
อืม
เพิ่นเคยเขียนใส่พุงมาให้ก็มีเสียบ่นุ่งเด้เพิ่นนุ่งกางเกงใส่โหดทำอะไรวะอืม
อืม ครับ
นุ่งเกงใส่โหดกางเกงหัวลง
ผู้บักใหญ่
ซื้อเลขบ่ซื้อเลขบ่เขียนใส่พุงมาเลขแปดสองอะ
ครับ
มาแบบใดคะแม่
ย่างเป็นคนมานี่แหละ
อืม
ย่างมาหาแม่
ฝันน่ะเออฝันน่ะซื้อเลขบ่ซื้อเลขบ่วะ
ในความฝัน
ซื้อวะเนาะจ้ะซื้อหิฟ้าไปซื้อเพิ่นว่า
อ๋อ
อืม
อืม
เขียนใส่พุงมาให้แปดสองเออ
แดงจึ้งครึ่งแปดสอง
จ้ะ
ว่านั่นก็ออกแปดสอง
ออกแปดสองอีหลี
ตรงๆไม่ได้กลับ
ตรงๆเลย คำใดคำนั้นถ้าเพิ่นให้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่เขาขอกับต้นไม้นี่ถ้าเห็นตัวใดคือได้ตัวนั้นเลย
ค่ะ
แดงแดงแดงคือจังสีนี่แหละนี่สีโบพวงมาลัย
ค่ะอ๋อ
กับต้นไม้
แสดงว่าคันปูมาเนี่ย แม่ก็สิได้โชคกับปู่ตลอดงวดนี้แม่ก็มั่นใจที่ปู่เพิ่นมา
ได้ จ้า จ้ามั่นใจ
แล้วก็มาให้โชคเนาะแม่
จ้าจ้า
อ่ะแม่ขออันตัวเลขมา
ขอขอเบิ้งตัวเลขนะครับที่ได้งวดวันที่
ให้เอฟ ซีเพิ่นเบิ่งนะจ้า
จ้ะ
สิบหก
ตัวนี้หรือเปล่าครับแม่
ตุลาคมนี่ครับ
จ้ะ
มันลงให้ตัวนี้เด้
เพราะว่าก็มั่นใจว่าเพิ่นให้คำใดคือคำนั้นอย่าอย่าติอย่าว่า
ค่ะ คันเพิ่นให้เอาเลยแม่นบ่คะแม่
จ้ะเพิ่นให้เอาเลยจ้ะ
สามหกเจ็ด
จ้ะ
กับสามหกหนึ่ง
จ้ะแต่ว่าต้องมีสัจจะ
แล้วก็สองสี่
อืม
ครับ
พ่อใหญ่คุณดำมีสัจจะ
เราเป็นคนลาวเด้
อืม
จ้ะ พ่อใหญ่คุณดำมีสัจจะ
ค่ะ
ซุมบ่เคยฮู้จะฮู้จัก
สามหกเจ็ด
จ้ะ
สามหกหนึ่งแล้วก็
สองสี่
สองสี่
จ้ะ
ครับ อ่ะ
ค่ะ
คุณแม่อะไรนะชื่อ
ปูขุนดำ
แม่ติ๋มค่ะ
แม่ติ๋มบอก
นะครับ
จ้ะ
ค่ะ
แม่หยังก็
แม่ติ๋มแม่ติ๋มประท่ายบ่ครับ
แม่ติ๋มครับ แม่ติ๋ม
จ้าจ้า
แม่ติ๋ม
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 ติ๋มอยู่ประเทศมันมีหลายคนอันนี้อยู่บ้านโนนสูงแม่ค้าขายส้มตำจ้ะ
แม่ติ๋มประทาย
อืมบ้านโนนสูง
จ้ะ
โนนสูง
เนี่ยครับแม่
จ้ะบ้านโนนสูงตำบลนางลำ
โนนสูงตรงไหนครับ
ตำบล
เลย
อยู่ไหน
นางรำ
บ้านยาค่าไปหน่อยหนึ่งค่ะ
เคยบ้านหยังคะ
เอา
ไปจากบ้านยาค่าสินต้นมะขามอยู่ขวามือดอกมังนองต้นใหญ่ๆจ้ะ
ค่ะ
ตอนนี้ยังขายอยู่บ่ครับลาบลาบ
บ่เข้าบ้านจ้าเข้าเข้าบ้านแล้วลูก
เขาขายแล้วบ่
บ้าน
เรียนจบ
เรียนจบ
โอ้
ลูกเรียนจบจ้ะ
บ้านหยังก็แม่อยู่
บ้านโนนสูงค่ะตำบลนางลำ
อ๋อบ้านโนนสูง
แต่ว่าคันไปถามหาก็มีคนรู้จักอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ
อำเภอปะไทย ฮู้จักค่ะ
บ้านโนนสูง
ถามอยู่ประไทย
อ๋อเลยบ้านหยาค่าไป
ถามอยู่ประไทยก็ว่าแม่ค้าซื้อติมขายส้มตำที่อยู่ขายลาบอยู่บ้านโนนสูงซุ่มอยู่ประไทยก็
ค่ะ
ฮู้จักเบิดค่ะ
แต่ว่าชุดนี้แม่ แม่คิดในใจไว้แล้วนี่
เพิ่นสิให้เด้
แม่มักตัวใดเป็นพิเศษค่ะ
ตัวตรงเลย
ตัวตรงได้แล้ววะ
ตัวตรงเลยตัวใดคะแม่
เลขตัวนี้ก็เคยรวย
ตัวไหนครับแม่
หกหนึ่งบ่ค่ะ
จ้ะถ้าออกหกหนึ่งแล้วสิออกหนึ่งหกอีก
อ๋อ
อืม
ออกออกจนจำได้ว่าเดือนใดปีใดมันเคยออกแนวใดมันออกแนวนั้นว่าซั่น
ค่ะ
คือเลขแต่ก่อนนี่จนว่าจำได้จำย่ามได้เลย
อืม
<laughs> อีหลี
ปูองค์ดำ
อ่ะ
ปีนั้นถึกสามตัวห้าเจ็ดหกแต่เป็นเป็นผีผู้หญิงมาบอก
ค่ะ
ซื้อเลขบ่ซื้อเลขบ่ซื้อซื้อฝากไปซื้อว่ามันจะเบิดพอนะ
ค่ะ
แม่งวดนี้แม่สิแม่สิทุ่มตัวใดงวดนี้
ถือลอตเตอรี่ห้าเจ็ดหก
สิทุ่มสามตัวนี่ อ๋อสามหกเจ็ดแล้วก็หกเจ็ด
ตัวนี้ จ้ะ ถ้าเป็นสองตัวก็จะเป็นหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หนึ่งหก
อ๋อสามหกเจ็ดแล้วก็หกหนึ่งสองตัว
แม่เราเคยรวย
จ้ะ ตัวที่เจ็ดสองห้า